สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับจุ๊บแจงนะคะ จุ๊บแจงเนี่ยก็มีสินค้าใหม่มาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นโซฟาคัลบี้นะคะ โซฟาคัลบี้รุ่นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับครอบครัวกลางไปถึงขนาดครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ เพราะว่าโซฟาคัลบี้ของเราเนี่ยมีขนาดกว้างถึง สามร้อยสามสิบ เซนนะคะ นอกจากจะเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่แล้วเนี่ยก็เหมาะสำหรับพื้นที่บ้านใหญ่แล้วก็กว้างด้วยนะคะ โซฟาคัลบี้รุ่นนี้เนี่ยมีช่องวางของด้านข้างสองข้างนะคะ ทั้งสองด้านเลย สามารถเก็บของไม่ว่าจะเป็นรีโมททีวีรีโมทแอร์โทรศัพท์มือถือ หรือว่าจะเป็นหนังสือก็วางได้นะคะ แล้วก็สามารถวางแก้วน้ำได้สองแก้วเลยนะคะ รวมทั้งหมดเนี่ยวางได้สี่แก้วเลยนะคะ นอกจากจะเป็นโซฟาแบบตัว ยู แล้วเนี่ยก็สามารถปรับพนักพิงด้านหลังได้ถึง สี่ ระดับเลยนะคะ วิธีปรับเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เราดันไปข้างหน้านะคะ แล้วเราก็เลือกระดับเบาะได้เลยว่าจะ ให้อยู่ในระดับไหนนะคะ นี่เลยวิธีปรับง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตรงหมอนของเขาเนี่ยก็สามารถแกะออกทำความสะอาด หรือว่าแกะออกแบบใช้เฉพาะพนักพิงได้นะคะ นี่เลยนะคะ วิธีแกะของเขา นอกจากจะเป็นหมอนอิงใบใหญ่สามใบเอ้ยสี่ใบแล้วเนี่ยก็มีหมอนอิงใบยาวให้อีกสี่ใบนะคะ นี่เลยนะคะ หมอนอิงใบยาวของเขา เบาะของเขาเนี่ยก็นุ่มมากๆเลยนะคะ ตรงขาตัวยูของเขาเนี่ยก็สามารถนอนได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ นอกจากจะเป็นขาตัวยูนอนได้แล้วเนี่ย เราสามารถดึงเบาะตรงกลางออกมานอนได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับ กิจกรรมในครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนอนดูหนัง ดูทีวีดู Netflix อะไรได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าขนาดของเขาเนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็โครงสร้างของเขาเนี่ยแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นอนสบายมากๆเลย วัสดุของเราเนี่ยก็มีหลายรุ่นเลยนะคะ ตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นหนังฮอลแลนด์นะคะ ความพิเศษของหนังฮอลแลนด์เนี่ยก็คือมีลักษณะหรูหรานะคะ แล้วก็ ลักษณะพิเศษของเขาเนี่ยก็คือระบายความร้อนนะคะ ไม่เป็นขุยแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็ inbox สอบถามมาได้เลยนะคะ วันนี้จุ๊บแจงลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ